อ้าวเฮ้ยหนู มึงเป็นนายกรัฐมนตรีปากดี บอกวีรักมีปากก็พูดไป พูดจาไร้สาระ หิวแสง ไม่ต้องมาหาแสงหรอก และไม่ต้องมาให้กำลังใจหรอก นะอากูถามมึงตรงๆวีระเขาพูดน่ะ เขาพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมือง และเขาก็ทำประโยชน์มากับชาติบ้านเมืองฮะ และการมึงเป็นนายกรัฐมนตรีมึงไปพูดว่าประชาชนหิวแสงเนี่ย มึงพูดได้ไง ฮะกูถามคำหนึ่งมึงพูดได้ไง นะ ประชาชนเดือดร้อนมันก็ต้องทำหน้าที่ เพราะนั้นเขาสิ่งในพูด เขาตรวจสอบแล้ว เขาพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ แล้วมึงไปว่าเขาหิวแสง นี่มึงเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไม่ได้พักเดียวเนี่ย ว่าประชาชนเลยนะนายวีระสมความคิดเป็นประชาชนมึงเข้าใจไหมเนี่ยกูถึงไม่เรียกมึงคุณไงเพราะกูก็ไม่นับถือมึงไม่ศรัทธามึง และมาสิงห์บุรีอ่ะเออมากันน่ะ มากันน่ะหนึ่งในร้อยสามสิบแปดน่ะกูเห็นมากันน่ะ มาที่สิงห์บุรีอ่ะผู้ถูกแจ้งข่าวหาก็ดีสวเนี่ย